สร้าง Infographic ง่ายๆ ด้วย เอ ไอ จาก Gemini นะครับ ตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน Canvas ของเขานะ มาดูกันนะครับ เคสนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมมีข้อมูลนะครับ ก็คือคู่มือการสร้างแบรนด์ฉบับสมบูรณ์เนาะนะครับ อันเนี้ยคือผมเนี่ยก็คือไปเอามาจากในคลิปเนาะ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยแปลงออกมาเป็น transcript แล้วก็ย่อออกมาเรียบร้อยละ ก็เดี๋ยวเรื่องของการทำตรงนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะ แต่ในเคสนี้นะครับผมบอกให้เขาเนี่ยนะครับช่วยเรียบเรียงข้อความด้านล่างออกมา เพื่อเป็นเนื้อหาสำหรับการเรียนรู้โดยสมบูรณ์นะครับแล้วผมก็เปิดโหมด Canvas นะครับนี่แหละตรงนี้นะ ทุกคนลองทำตามนะ ตอนนี้นะครับคือเขาเนี่ยจะเปิดหน้า Canvas เนี่ยออกมานะครับก็คือถ้าพูดง่ายๆคือเป็นอีกผืนผ้าใบผืนหนึ่งนะซึ่งเราสามารถแก้ไขได้แต่เดี๋ยวฟีเจอร์เด็ดจะอยู่ในส่วนถัดไป อ่ะตอนนี้นะครับคือเขาเนี่ยได้เขียนตัว Canvas ออกมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับมุมขวาบนตรงนี้นะ มันบอกให้ create ตรงอะไรได้บ้างนะครับ สร้างเป็นเว็บเพจขึ้นมาก็เลยก็ได้นะครับ ออกมาเป็น Infographic ก็ได้ ในเคสนี้นะครับผมจะให้เขาเนี่ยออกมาเป็น Infographic นะ เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้ง่ายนะครับ เรากดที่ Infographic ตรงนี้เลย ตรงนี้เราจะรอนิดนึงนะฮะเขาจะใช้เวลาในการทำอยู่สักพักหนึ่ง ตอนนี้เขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเขากำลังเขียนโค้ดนะครับที่จะออกมาเป็น Infographic ให้ได้เลยเนาะนะตรงนี้ผมบอกว่าเด็ดมากๆ เดี๋ยวรอดูนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาสร้างเป็น Infographic ออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับว่าวิธีการสร้างแบรนด์คืออะไรนะครับทำเป็นรูปออกมาเพื่อให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดนะผมว่าอันเนี้ยช่วยได้เราได้เยอะเลยนะครับ แถมว่าเราสามารถกดตรงนี้นะครับที่เป็นคล้ายๆกับ Index เนาะสามารถดูในแต่ละส่วนแต่ละบทตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้ลองจุดอีกจุดหนึ่งนะที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ คือให้เขาเนี่ยนะครับลองใช้ Engine ของ เอ ไอ Gemini ของเขาเนี่ยนะครับทำอะไรบางอย่างกับตัว Infographic ตรงนี้เราจะกดด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มตัว Gemini Feature เข้าไปในงานของเรากดเลยนะฮะอ่ะตรงนี้เราก็รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกับของเดิมยังไงบ้างอ่ะตอนนี้นะครับเขาทำตัวใหม่ออกมาให้ผมแล้ว มาดูกันนะครับว่ามีอะไรเนี่ยเพิ่มเข้ามาบ้างอ่าไหลลงมาดูซิ ตืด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 อ๋อ นี่นะครับ เจอละ เครื่องมือสร้างชื่อแบรนด์นะครับ คือเหมือนเขาเนี่ยทำแอปเนี่ยลงมาอยู่ใน Infographic ของเราเลยนะครับ สมมุติว่าเราทำอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าเป็นอาหารเสริมภูมิคุ้มกันเด็ก อ่ะ ลองดูนะเขาบอกเดี๋ยวเขาคิดสร้างแบรนด์ชื่อแบรนด์ให้ เขาก็จะคิดออกมาให้ คือมันก็ไปเอาองค์ความรู้ครับที่อยู่ในชีตที่เราส่งให้เขาเนี่ยเขาเอามาทำเนาะนะครับ อ่าอันนี้ก็คิดออกมานะ มีทั้งหมดเนี่ยสิบชื่อ เคล็ดลับคืออะไรบ้าง โอ้โห เป็นไง คือตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเราต้องอ่านแล้วนะ คือเขาเนี่ยก็คือช่วยประมวลผลแล้วก็คิดต่อได้ อ่ะ มาดูกลยุทธ์คอนเทนต์ซิ มีอะไรให้เพิ่มไหมนะครับ วิธีการเลือกสื่อคอนเทนต์ อ่ามีอะไรต่อนะฮะ ผู้ช่วยสร้างไอเดียมาแล้วตัวที่สองนะครับ ป้อนหัวข้อหรือกลุ่มเป้าหมายนะครับ อ่ะ การตลาดสำหรับอาหารเสริมภูมิคุ้มกันเด็ก อ่ะ ลองดูซิ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ เขาก็ไปเอาจากที่ได้เรียนมานะฮะคอนเทนต์ที่แนะนำไอเดีย ห้าถึงสิบ หัวข้อมีอะไรบ้างนะครับ ปัญหาไอเดียหลักปัญหาความกังวลเจาะจงที่พ่อแม่อยากพบเจอเกี่ยวกับสุขภาพของลูก เช่นป่วยบ่อยอ่อนเพลีย ความสัมพันธ์ของภูมิคุ้มกัน ไอเดียหัวข้อคอนเทนต์ โอ้โห ครบเลย สุดยอดไหมอ่ะมาดูต่อนะครับ สร้างทีมของคุณ อ่า ตรงนี้ หมดแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาเนี่ยมีมาให้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะเห็นว่ามันสามารถต่อยอดไอเดียได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ อีกตัวนึงที่น่าสำคัญนะครับ ก็คือเราสามารถกดแชร์ปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถแชร์ตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็คือให้เพื่อนของเราเนี่ยไปใช้งานตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็ Copy ลิงก์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนเรา เหมือนคล้ายๆกับว่าแทนที่จะส่งหนังสือใช่ไหม เราส่งเป็นเขาเรียกว่าโปรแกรมสำเร็จรูปในการพัฒนาในด้านด้านนั้นได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ตรงนี้เราใช้ผ่านตัว Gemini ได้เลยนะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า work นะครับ รอติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับ